เราก็มาถึงที่ร้านอาหารกันแล้วทุกคนไม่ใช่ร้านก็รู้สึกว่าอากาศตรงนี้ข้างบนเขานี่จะหนาวกว่าข้างล่างเนาะ นี่อาหารของเรามาแล้วน่ากินมากมี สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Harvey Norman ที่บรวงเนาะ Harvey Norman ก็จะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นที่นอนโต๊ะเตียงเก้าอี้อะไรประมาณนี้เนาะมีครบทุกอย่าง พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีค่ะสามารถหาได้ที่นี่ได้ แทบจะทุกอย่างเลยทุกคนแต่ส่วนวันนี้เราก็ มาเดินหาของขวัญวัน Valentines ให้คุณสามีเนาะแต่ยังไม่รู้ว่า เราจะได้หรือเปล่าสิ่งที่เราต้องการจะให้เขาเนาะเราก็เลยเดินมาดูเรื่อยๆจนมาเจอที่นอนของเด็ก ซึ่งเป็นประมาณนี้นี่แหละค่ะทุกคน
You do the
ดูเซเลน่า
sleep.
No, I got
Come on
Oh,
Come on come here come here We look the pillow do this one say Ah no no say no don't jump เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนที่นอนสวยเนาะมีแต่สวยๆทั้งนั้น เราไม่ได้จะมาซื้อที่นอนเนาะแต่ว่าบังเอิญเดินผ่านก็เลยแวะมาดูไหนๆก็มาแล้วเตียงนี้ก็สวย แต่เราก็ยังมีแพลนกันไว้อยู่เนาะว่าจะซื้อเตียงนอนให้เซเลน่าแต่ ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะแต่เราเดินผ่านแล้วก็เลยแวะเข้ามาดูสักหน่อยนี่เตียงนอนคนโตสวยเลย เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็สวย ด้านนี้จะเป็นเตียงนอนของคนโตเนาะ นี่ก็สวย ลายนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะส่วนมาก ลายไม้ที่นี่เขาจะฮิตกันเนาะ อันนี้ก็สวยทุกคน ราคาเตียงอันนี้อยู่ที่ 1,725 ดอลลาร์เนาะเฉพาะเตียง สวยเนาะสีนวลๆ เฉพาะเตียง king bed ดูเตียงอันนี้ทุกคน สวยมากเลยเนาะสีนี้ สีนวลๆเทาๆนวลๆ กรอบรูปก็สวยเดี๋ยวมาดูราคากัน โคมไฟก็สวยทุกคนโคมไฟ259 ดอลลาร์ แต่ก็สวย เดี๋ยวดูราคาเตียง นี่ 2,499 สวยเนาะ สวยมาก สีนี้ ดีไซน์ก็สวยค่ะ
Mommy, you got see
สีนี้ก็สวยทุกคน
Mommy,
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูราคา 2,454 สวยอ่ะ หัวเตียง ลายนี้ก็สวย เดี๋ยวมาดู ลายนี้ราคาเท่าไหร่ ลายนี้ 1,200 348 ดอลลาร์
Mommy,
Yes
Gucci.
อันนี้ก็สวย ดูราคากัน เนี่ยชอบอันนี้จังเลยโคมไฟแบบนี้สวยมากเลย ราคานี้ 1,199 เหรอ อ๋อ เฉพาะหัวเตียงมั้งคิดว่าเนาะ น่าจะ สวยมาก อันนี้เป็นเตียงนอนแบบว่าต่ำๆกับพื้นอย่างนี้เนาะ นี่อันนี้ก็สวย อันนี้ 3,399 เฉพาะเตียงเนาะ อันนี้ 2,113 ดอลลาร์ นี่ก็สวย ดูลายนี้กัน ลายนี้ 1,727 ดอลลาร์ ลายนี้ก็สวยทุกคนนี่ ครบเซตสวยมากเลย เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกัน 2,879 ใช่เหรอ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า นี่เขามีโต๊ะ มีพวกโต๊ะเครื่องแป้งอะไร พวกนี้แยกต่างหากเนาะ สวยมากทุกคนหัวเตียงเนี่ย อ๋อเขาขายแยกเป็นเซตทุกคน นี่ก็คือเซตหนึ่ง อันนี้ตรงนี้ก็คือเซตหนึ่ง ตรงนั้นก็คือเซตหนึ่ง แต่ก็ถือว่าสวยเนาะนี่ สวยมาก ใครชอบอ่านหนังสือวางไว้ข้างบนจะดูดีมากเลยเนาะ
Mommy.
ลายนี้ก็สวยทุกคน มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นจำ ต้นจำ ลายนี้สวย สวยมากเลยเนาะ ถือว่าเข้าเซ็ตพอดีเลย สวยมาก เขาบอกว่าราคา 2,672 ดอลลาร์เหรอ
Mommy.
เนี่ยหัวเตียงสวยดี You like this one? We love this one. This one สวยค่ะ
Teacher.
Yeah.
Another.
I mean like this one. อันนี้ก็สวย อันนี้ 1,184 อันนี้สวยอะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Fantastic ที่วรวงศ์แล้วเนาะมารับของที่เราสั่งไว้สำหรับ ให้คุณสามีเป็นของขวัญวัน Valentine Day เนาะซึ่งของเราก็มาแล้ว อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปเปิดกันดูตอนกลับบ้านเนาะว่าของที่เราซื้อให้คุณสามีเป็นของเซอร์ไพรส์สำหรับวัน Valentine Day จะเป็นยังไง
Nah.
Heavy Daddy
Nah.
นี่คือของขวัญวัน Valentine Day พอเอาเก้าอี้เสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่ Harvey Norman เนาะจะพาคุณสามีมาดู ไอ้ผ้าปูที่นอนที่เราดูไว้เมื่อหลายวันที่แล้วเนาะ พาคุณสามีมาดูว่าเขาชอบหรือเปล่าลายนี้ ซึ่งร้านที่เราอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่า Harvey Norman ที่บรวงเนาะ มีเฟอร์นิเจอร์เยอะมาก
You're a fucking asshole, aren't you? You're a fucking asshole, aren't you? Yes, you are. You're a cunt.
นี่คือสีผ้าปูที่นอนที่เรามาดูกันไม่รู้ว่าคุณสามีจะชอบหรือเปล่า This one, you like it?
Nice, yeah, I do. Yeah.
Yeah?
Yeah, I do.
You like it? We can't get, we can play a bit, okay, but we can't get, it's not for art.
Here it is, See.
It live for the You have fun, Daddy? เซนส์กับได้ทำอะไรค่ะ What you got doing? สรุปแล้วผ้าปูที่นอนที่เราพาทุกคนมาดูให้คุณสามีดูเนาะเขาไม่มีไซส์สำหรับเตียงของเราเตียงของเราเป็นไซส์ king เนาะไซส์ใหญ่สุดเขาไม่มีเราก็เลยต้องออเดอร์เนาะเดี๋ยวเราออเดอร์เขาบอกว่า take ใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์ แล้วเราก็จะได้ของแล้วเราก็จะกลับมาเอาใหม่เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะหลังจากนั้นว่าจะเป็นยังไง และที่นี่เนาะที่ออสเตรเลียทุกครั้งถ้าเราสั่งของเราจะต้องเสียเงินค่ามัดจำไว้ก่อนที่เราจะมารับของเนาะซึ่งคุณสามีก็กำลังจะจ่ายเงินค่ามัดจำอยู่
Turn around there.
โซฟานี้สวยมากทุกคน
Sofa for old people.
นี่ทุกคนคาเฟ่ที่เราจะไปอยู่บนเขานี้เนาะ What name again, Daddy?
Cambewarra Mountain. There, build it.
บนเขา นี้เขาเรียก
Cambewarra Lookout.
Cambewarra Lookout เนาะซึ่งเราจะไปคาเฟ่ข้างบนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าคาเฟ่จะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านอาหารกันแล้วทุกคนไม่ใช่ร้านอาหารเป็นคาเฟ่เนาะเป็นประมาณนี้สวยมาก อากาศก็รู้สึกว่าอากาศตรงนี้ข้างบนเขานี้จะหนาวกว่าข้างล่างเนาะ นี่สวยมากเลยทุกคน แล้ววันนี้คนก็เยอะด้วย เราเคยมากันแล้วครั้งนึงเนาะคนไม่ค่อยเยอะแต่วันนี้เป็นวัน Valentine Day คนก็เลยจะ เยอะหน่อยเนาะ ดูให้ดูวิวสวยๆ
Mommy,
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารแล้วเนาะ ร้านอาหารวันนี้คนเยอะมาก ที่เรามาที่นี่เพราะว่าวิวของร้านอาหารสวยเราก็เลยมากัน โคเซ มีเขา ดูวิวข้างๆ ดูบรรยากาศ ดูคนรอบข้าง ตอนนี้เราก็กำลังรออาหารที่เราสั่งไปอยู่เนาะ What you order, Daddy?
Ploughman's lunch and seafood basket, mango smoothie, banana smoothie, and mixed berry smoothie.
Sound good. พาทุกคนมาดูวิวระหว่างรออาหารที่เราสั่งกันเนาะ เขาจัดได้สวยน่ารักมากทุกคน นี่จะเป็นวิวของร้านอาหารเนาะสวยมาก เดี๋ยวให้ทุกคนดูร้านอาหารที่เรามากัน ร้านอาหารที่เรามากันก็จะอยู่ข้างบนนี้ เป็นไงกันคะทุกคนสำหรับวันนี้ที่พาทุกคนมา ทานอาหารกันที่คาเฟ่แห่งนี้ที่วิวสวยๆบรรยากาศดีๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ สวย น้ำดื่มของเรามาแล้ว อันนี้จะเป็นอะไรนะ What do you think, Daddy?
Mixed berry,
อันนี้เป็น mixed berry อันนี้เป็น
mango and banana.
mango ส่วนนี้เป็น Banana เซนาอร่อยไหมคะ อร่อย สวัสดีค่ะก่อนค่ะยูดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ลูกคุณมามีคำให้หลานสวัสดีค่ะดีๆ
Dance monkey, dance little monkey.
สวัสดีค่ะ โอ้โนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ Good girl.
Because yes.
และที่นี่อากาศหนาวเขามีบริการผ้าห่มฟรีให้เรา ด้วยทุกคน
I can see you.
คนไหนหนาวก็สามารถใช้ผ้าห่มได้เนาะ และนี่ก็คือวิวจากข้างบนร้านอาหารมองลงไปข้างล่างเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าร้านอาหารที่เรามาคาเฟ่ที่เรามานี้จะอยู่บนเขาสูงสุดยอดสูงสุดเลย แล้วมองลงมาก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งสวยมาก Daddy ลูก Mommy take video one sec โอเคไหมคะ Mommy take video of the view. วิวสวยมากทุกคน
Yeah, that's what.
Thank you. นี่อาหารของเรามาแล้ว น่ากินมาก เป็น seafood basket
Daddy, Daddy,
Yeah.
อันนี้เป็นของคุณสามี What do you want to eat ค่ะ
I
Yeah. พาทุกคนไปดูวิวอีกรอบก่อนที่เราจะกลับกันเนาะ ไปกันค่ะทุกคนกลับบ้านกัน ก่อนที่เราจะกลับบ้านเราก็ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกไว้หน่อยนึงเนาะเดี๋ยวมาดูกัน
Now back, back. Now ship I.
Ready, set, we go home. Home time. ปกติที่จอดรถตรงนี้จะว่างมาก วันนี้วัน Valentine's Day รถเยอะมากจนแทบไม่มีที่จอดเลยทุกคนตอนที่เรามาครั้งแรกเนาะ What did Thai say? Thai say play with me or take out. Daddy. ค่ะและนี่ก็คือดอกไม้ที่เราได้จากคุณสามีในวัน Valentine's Day เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ Thank you, Daddy, for the beautiful flower. เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ที่พาทุกคนไปทานอาหารในวิวภูเขาสวยๆในวันวาเลนไทน์ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนเนาะส่วนวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บาย.